เสียงใครคุยก้อมแก้มอ้อมแอมแอมมาอ้าว ทำไมมาทางนี้ ฮะ
สวัสดีครับ
ไปไหนมา
ไปวัด
ไปวัดมาเหรอแล้ววัดอยู่ตรงไหนทำไมหนูเดินลัดมาทางนี้
ตรงนู้น
อ๋อวัดอยู่ตรงนู้น โอ้โห ป้าก็เดินลัดหลังวัดมา นู่น ทำไมพากันลัดมาทางนี้ล่ะ มันใกล้เหรอ มันใกล้กว่าใช่ไหม ขึ้นเนินลงเนินนั่นน่ะ
จับลาวจับลาว
พากันไปวัดมา โอ้โหทุลักทุเลมาก ถ้าเดินตามทางไปหมู่บ้านก็ไกล
ตามทางดีกับไปพากันไปทางแต่ว่ามันก็ไปง่ายอยู่มันใกล้กว่าเรามาอ้วนมันอ้อม แต่เราจะพร้อมแล้ว
ให้ปุ้ยเดินไปวัดวันละสิบรอบอ่ะน่าจะผอม
แล้วไปสามคนไซส์เดียวกัน ไซส์เดียวกัน นี่ใครก็ได้เอามาตัดกิ่งไผ่เนี่ย มันจะแย่ตาเอาดิ
กันไปวัดไปวา ก่อนเดินทางนะฮะวันนี้เป็นวันเดินทาง โอ้โอ้โอ้
ต่อมาจะทิ่มตูด
โอ้ งัวตกใจเลยวิ่งมาดูเลยเกิดอะไรขึ้น
ตกใจเสียงเลย
โน่นโน่น
มาดูเลย
มาดูเลยแฟบแฟบอะไรกันลือทำอะไรกันลือว่า
เออสงสัยถามมานี่ เป็นรายการ
ฮะ กิ้งกือตัวใหญ่เหรอ
ใช่ตัวเท่านิ้วก้อยนิ้วชี้นิ้วโป้ก็มี
อืม อันนี้จริงๆก็ทำทางขึ้นลงไว้นะ เบียร์กับลุงเขาทำทางเขาขุดไว้เวลาไปวัดอะไรทางวัดเนี่ยนะฮะ เพราะว่า ข้างหลังเนี่ยข้ามไปหน่อยหนึ่งเนี่ยก็จะเป็นวัดแล้วนะครับแต่ว่าถ้าเราเดินอ้อมจากหมู่บ้านเราก็ต้องไปทางนู้นไกล นะเราก็เลย ไปเธอ ทำอะไร
อ้วนดี
โอ้ กิ้งกือตัวดำเลย น่าเอาไปเลี้ยงเนาะ น่าเอาไปเลี้ยงนะ เลี้ยงแล้วก็ขายขี้กิ้งกือ เป็นปุ๋ยกิโลหนึ่งแพงนะ
อุ้ยเอามาแล้วเหรอ เฮ้ย คุณไปเอามากันแล้วเหรอ
ใช่ ไปไปดูว่าอะไร
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
มอไปก่อนนะบ๊ายบาย โอเคบอกอืมเออเออไปแล้วไปแล้ว บูเกือบลงป่าแล้ว เออ กินไม่แบ่งเลยเนาะ เออ
อู้น้ำหวาน
เป็นไง
หลุดแล้วอ่ะ
ขมอ่ะ
เออน้ำหวานมันขม
ว้า ว ใหญ่อ่ะ
น่าจะเอาดอกมันน่าจะเอาดอกที่เป็นดอกขมแต่มันก็หวานอยู่นะบางจุดเนี่ยหวาน
เหรอ
ขี้ผึ้งเหรอ
ดูน้ำผึ้งดูดูย้อยดิ
เออขี้ผึ้งตัวเนี้ย
พี่น้องย้อยนะโอ้
มาเยอะมาเยอะ
ยหยดย้อย
นี่กินตรงนี้นี่
เออ นี่ไงตรงนี้อร่อยนะ
ไปเข้าบ้านเดี๋ยวพ่อจะอาบน้ำ จะเดินทางกันแล้ว
อย่าเพิ่งกิน
ฮะ
เตรียมของขึ้นรถเลยเด้อ
เอาเหรอ
จะไปแล้ว
เดี๋ยวมันจะสาย
โอเค
เพราะว่ารถเรา
ต้องไปเปลี่ยนแบตอะไรอีก
เปลี่ยนแบตที่ร้านไปอะไรกันอีก
อืม
อืม ไป เก็บของเก็บอะไรรออ่ะเดี๋ยวผมจะอาบน้ำก่อนนะทุกท่าน นี่ก็คือการเอาน้ำมาส่งนะฮะ ก็ช่วงนี้น้ำไม่ค่อยมีนะฮะเป็นเป็นหน้าแล้งนะทุกท่าน นี่ก็จะเอาน้ำมาส่งนะเป็นทางอย่างเงี้ยแหละ นี่เขาขายนี่ก็จะประมาณ ถังละประมาณร้อยมั้งไม่แน่ใจนะครับ คือ ต้องใช้น้ำแบบนี้นะถ้าอยู่กันไม่กี่คนก็อยู่ได้หลายวันอยู่นะนะครับน้ำ แต่ว่าถ้ามาเยอะๆกันแบบนี้ก็ต้อง น้ำก็หมดเร็วอยู่เนาะทุกท่านเนาะ อันนี้ก็เป็นวิธีแก้ปัญหาไปก่อนนะฮะหลังจาก หน้าแล้งนะฮะไอตัวปั๊มน้ำฝั่งนู้นนะ ฝั่งนู้นนะ น้ำมันดูดไม่ขึ้น มันแรงนะมันดูดไม่ขึ้นมันก็ต้องใช้วิธีแบบนี้แหละเดี๋ยวถ้าหน้าฝนหน้าอะไรมาน้ำก็ใช้ได้ปกตินะครับเหมือนเดิมนะฮะ ก็เป็นการแก้ปัญหาไป ก่อนเนาะ
เลี้ยงตรงนี้มันแห้งไง
ครับ
แล้วพอมันแห้งปุ๊บน้ำมันก็ไม่ขึ้นทีนี้เสียค่าไฟเลยหยุดพักไว้ก่อน
ครับ
เพราะว่ามันใช้ได้บ่อเดียวบ่อนี้ก็เชียงแห้งแต่ว่ามันขึ้นมาไม่ถึงไงมันใช้ได้บ่อเดียวเห็นไหมเห็นหอถังไง หอถังตัวขาวไอ้
อ๋อนู่นเนาะ
มองไม่เห็นเออตัวนั้นตัวนั้นทีนี้มันมาไม่ถึงระดับเราไง
ครับ อืมของเราต้องตัวนี้ใช่ไหมครับต้องบอกตัวนี้
เออของเราต้องบ่อตัวนี้แต่ว่ามาที่นี่มันน้ำมันแห้งมันใช้ไม่ได้
อ๋อ ก็เลยต้องแก้ไขเป็นวิธีแบบนี้
ลุงก็เอาลากมาใช้ก่อน
อย่างนี้เขาเขาเอามาขายหรือว่ายังไงครับนี่
ไม่ลุงลากมาเอง
ลากมาเองใช่ไหมเนี่ย
มันเปิดข้างล่างแต่บ้านข้างล่างลุงมันใช้ได้อยู่ไง
อ๋อ
น้ำมันไหลอยู่ ก็เลยเปิดปล่อยใส่อ่างมาแล้วก็มาใส่นี่ไว้ให้
อ๋อที่บ้านข้างล่างของลุงเนี่ยมันยังใช้ได้เนาะ
เออมันยังใช้ได้อยู่แต่มันมาขึ้นมาไม่ถึงข้างบนนี่ไง
ก็เลยเปิดใส่ถังมาปล่อยไว้บนเนี่ย
เออสี่ห้าหลังคาเรือนเนี่ยมันมาไม่ถึงไง
อ๋อ
แย่เลยอ่ะ
นึกว่าทั้งหมู่บ้าน
ไม่ใช่ไหมอ่ะ
ไม่ใช่เนาะ
เนี่ยมันก็มันแย่เฉพาะสี่ห้าหลังเนี่ยมันขึ้นมาไม่ถึงน้ำอ่ะ
เอา
ถ้าไอ้บ่อนี่ไม่แห้งมันก็โอเค
ครับ
นี่บ่อนี่มันดันแห้งเลยเนี่ย
คนอื่นเขาก็ทำแบบเรานี่เนาะไปขนน้ำมาเหมือนกันใช่ไหมครับ
บ้านนี้เขาก็ไม่ค่อยเดือดร้อนเดี๋ยวไปขออบตแล้วอบตเดี๋ยวหลังสงกรานต์นี่เขาจะเอามาให้อยู่
อ๋อ
อบตเขาจะมีรถน้ำมาแจกอยู่
ครับ โอเคฮะนี่ก็
เราก็เตรียมของไว้
ก็คือเป็นการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าไปก่อนเนาะ นะ เปิดใส่ถังไว้นะครับ เพราะว่าคือที่บ้านลุงเนี่ยนะฮะ แก เอ่อ มีน้ำน้ำถึงน้ำมันมีอยู่สองสองบ่อเขาบอก บ่อที่หนึ่งเนี่ยคือแห้งไปแล้วนะครับ ที่จะดันมาข้างบนบ้านเนี่ยแห้งไปแล้วอีกบ่อหนึ่งคือ ยังไม่แห้งเนาะนะฮะ เราก็เลยใช้บ่อที่ยังไม่แห้งไปก่อนนะครับบรรเทาไปก่อนเนาะ โอ้ของเต็มมาตาเลยฮะ ปิดได้ไหมเดี๋ยว ติดอะไร ตะกร้า
ได้ไหม
นะติดตะกร้า โอเค ครับ
ไป
อ่ะ
สาว
อันนี้ก็ จะเดินทางไปแล้วนะฮะก็มี ยายทวดจะไปด้วยนะฮะจะไปบ้านยายตำหมากของกัปตันเนาะ นี่ <laughs> ไปนั่งข้างหลังลูกใครจะนั่งข้างหลังตรงนั้นนะ เหรอ เดี๋ยว เดี๋ยวรถ รถน้ำน้ำหมดน้ำเสร็จยังน้ำมันจะได้ไอ้นี่ เดี๋ยวผมเลื่อนรถคันโน้นก่อน อ่ะลาพี่เบียร์ก่อน อ่ะ
เลิกกัน
เดี๋ยวค่อยเลื่อนรถเลื่อนรถลุงก่อน อ่ะถือให้ได้
แป๊บนึงนะโอ้โห
เปิดไม่ได้แล้วหลังมันติดยัดโยนเข้ามาเลยไม่เป็นไรหรอกเสื้อนะโยนไว้ในรถนั่นแหละ
อ่ะให้พี่ตันนอน
อืม ไป
อืม โอเคมาดูกันว่า สองคนนี้ทำอะไรกัน ฮะ ทำอะไรกัน เออมากอดพี่เบียร์
ไปแล้วนะ
ฮะ เอ้ยกอดพี่เบียร์เอ้ย เอ้
ๆ
ย
ทำไมไม่เอาออกไปใส่ไปใส่ทำอะไร
เอ๊ะแต่งตัวสวยแล้ว ยังไม่ใส่เสื้อที่หนูมาให้ เสื้อตัวเดียวยายใส่สักสองชั้นเนี่ยดูนี่
เออไปเถอะ
ไหนมะม่วงโคมา
ไม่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 เบียร์ใส่ละ
ม่วงก็ร่นเลยเนี่ยเก็บไปกิน
ไม่
อืม
ไปเอาไป เนี่ยนั่ง ข้างหลังเนี่ย
เดี๋ยวอย่าเพิ่งขึ้น เดี๋ยวมาพร้อมกันก่อนมันฮ้อนเด้
ไหนนางอ่ะ
นางมา
นะ
ไหนนางขึ้นเลยนางขึ้น
แล้วเด็กๆอยู่ไหนอ่ะ
เด็กๆอยู่ข้างหลัง อ่า อ่ะ
เดี๋ยวดูเก็บบ้านให้ดีๆเด้อ
รับให้หน่อยค่ะ
แม่ไปฮันนีมูน
อะไรกัน
จ้า ไปสวัสดีจ้ากลับแล้วจ้า
แม่มา เหนียวตุ้ยๆเลย
คือเขาเขานะขั้น หลัง เออนะ
มีแรงมีแรงไหม
มีแรงมีแรงแรงแรงไม่ไหว โอ้โอ้ตรงนี้
เออตรงนี้ตรงนี้
โอ้ย มันรถคันหมด
โดนโดนเถื่อนะโดนโดนได้นั่งรถ
เต็ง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 ไปเลยเด้อ
โอเค โอเคอู้ แต่งตัวสวยก็ดูยากเนาะ คันนะ
ไม่ค่อยอยากใส่
เออไปนานๆไปฮันนีมูนแม่ แป้งทาหน้าหน่อยจะได้เปิดเวิร์น
ตอนนี้ก็เตรียมงาน
งานบวช
มีกลับเลย กลับโอ้ย ยังว่าเลยเฮ้ย
กางเต็นท์อะไรเนี่ย
เออ กูได้ขายดีๆเฮงๆนะ จ้า เฮงๆรวยๆกันทุกคนเด้อ บ๊ายบายอีนางเอ้ยพี่ไปแล้วเด้อนางเด้อ
สามวันได้แต่
โอ้ยสามวันจะเต็ม โอ้ยเสียให้มากกว่านั้นเด้อพี่ปอกินได้ ไปเล่นกับพี่
แต่พี่ไปสามวันเด้อ
ไปสามวันเด้อสาธุให้ได้มากกว่านั้น
งานมีผมที่หายได้กินกันเราหลาย
ใช่
ดีโอ้มากินเรา มากินอะไรใกล้หลังไม่เอาต่างคนต่างไม่เอาอีอีไทยค่ะโลอีลีอีลีโล
กุฏิหลังไหนครับ
นู่นนู่น
ดูเนี่ยช้างสองตัว
ไหน
เนี่ย
โอ้ยังไม่ได้ทาสี
วันนี้แวะ
ยังทาสีเขียว
ลาพระ
สีดำกับสีเผือก
เนาะ
งาน
นี่ไง
หลวงน้าแล้วก็หลวงตา เราก็จะเดินทางไปแล้วกลับ เดินทางไปสุรินทร์เนาะ
กลับสุรินทร์แล้วนะคะ
วัดนี้ก็สวย อยู่บนเนินเขาเลย
โอ้ที่นี่
ใช่ครับ ตัวนี้อยู่ทางลง
มีไก่มีอะไรจ้าโอ้มาไว้นี่ตัวนึงดีกว่า จ้า
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
เออลงไป
เราออกทางนี้ก็ได้
เออออกถึง
ได้ได้หมดได้ทั้งสองทาง
ออกถึงนี่ก็ไปนู่นโก๊กเปล่าแล้วก็เอกโก๊กไอ้นั่นไปเลยขับรถ ไปไป ไปเลย
ทางกลับแล้ว
แค่นี้แค่นี้
Let's go.
มีโอกาสก็กลับมาเที่ยวอีก มีโอกาสก็กลับมาเที่ยวอีก
ตาแมวเขียวแล้ว
เขียวแล้วใช่ไหมพี่
อ่ะ
ได้แล้วนะ
ได้แน่นอน
ได้แน่นอนขอเช็ค
ขอให้ถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์พุทแบตเตอรี่
ร้อยเปอร์เซ็นต์ good battery เอา
เต็มแล้วนะ
ไม่ได้ให้มันรู้ไปนะ <laughs> ใช่ใช่ของผมใช่
อันนี้ของพี่ฮะชื่อพี่ใช่ไหมเออ
แบตผมจำได้ ผมมีโลโก้สัญลักษณ์อยู่
ใช่มี
โอเค
ก็มีคนที่มาเปลี่ยนแล้วบอกไม่ใช่ของตัวเอง
อ่าอ๋ออ๋อใช่ใช่มันต้องเอาเอาให้มันเรียบร้อยกันนะพี่นะ
ผมก็เลย
ถูกถูกใช่ใช่ถูกต้องแล้วครับ
ก็ให้ดูก่อนว่าเขียนชื่อไว้นะอะไรเงี้ย
อ่าไม่ได้สับแบตคุณนะ อะไรแบบนี้ใช่ไหมอ่าร้านพี่เขาก็
เราต้องละเอียดหน่อย
บริสุทธิ์ใจนะฮะละละเอียดสักหน่อยเนาะลูกค้าบางทีไม่เหมือนกันใช่ไหมครับ
เพราะว่า ถ้าไปถึงบ้านแล้วโทรกลับมาว่า มันไม่ใช่แบตผมนี่มันไม่ใช่แล้วนะ
อ่า อ๋อเออใช่
เราคุยกันแล้ว
เราต้องการันตียืนยันกัน
เราคุยกันแล้ว
ใช่ใช่ผมใช่แบตผม
มีมีมันเจอ
นี่ชื่อเราแล้วก็
ร้านแบตเจอหลายหลายแบบ
พี่เขาเขียนเบอร์ให้ตั้งแต่วันแรกแล้วก็ มันมีโลโก้ของผมที่ผมทำจำได้ ส่วนอันนั้นเป็นของพี่เขา ที่เราอ่าเช่าเขา เอากลับบ้านวันนั้น <laughs> เช่าบวกชาร์จ สามร้อยถือว่าถูกมาก ถูกมาก
ใจดีมากเลย
เพราะปกติอ่ะเราชาร์จอย่างเดียวก็
ก็
เป็นร้อยแล้วนะพี่เนาะ
มันก็
ลูกหนึ่งร้อยสองร้อยแล้วแต่นะ
ก็ร้อย
ยิ่งเก่ายิ่งแพงอ่ะ
เอาไอ้ที่เราชาติวันนั้นมันไม่เข้า
ชาร์จมันไม่แพงหรอกครับมันแพงตรงค่าบริการกับค่าไปเปลี่ยนค่ายืมแบตไปอย่างเงี้ย
ใช่ วันนั้น ที่เราชาร์จอ่ะมันเข้าไงแม่แต่ว่า พอเรามาเราเปิดทั้งแอร์เปิดทั้งไฟเปิดทั้งวิทยุ
ใช่
แล้วมันกินแบต เพราะว่าไอตัวไดชาร์จรถเราอ่ะ
นี่ไปบ้านนะไม่ไม่กล้าวิ่งเลยไม่กล้าวิ่งเปิดไฟ
มันมันไม่ชาร์จแล้ว กลางคืนไม่วิ่ง
ดีละ ดีละดีละ
<laughs> กลางคืนไม่ขับแหละกลัวเลยทีนี้
ไปเที่ยวก็ไม่กล้าเอาไป
กลับไปทำที่บ้านน่ะดีละ
อืมกลัวมันยาวก็เลยแบบ
เพราะว่ามันมันอยู่
เดี๋ยวจะกลายเป็นว่าเอ้าเดี๋ยวก็ติดค้างอีก
มันอยู่ใกล้บ้าน
ก็เลยอ่ะเรารู้สาเหตุแล้วเราก็เลยปิด
ใช่
แอร์วิ่งปิดเครื่องเสียงปิดกล้องเครื่องถอดออกหมดอ่ะตอนเนี้ย
ใช่ ดีแล้วทำถูกแล้ว
ไม่ใช้ไฟแล้ว
ทำถูกแล้ว
<laughs> เออ
อะไรป้ายอะไรนะ รถตามกันบอกหรืออะไร
เป็นอะไรจ้าข้างหน้านั่นน่ะ
หรือว่ารถแห่หรือว่ารถตามกันหรือว่าอะไร
ไปถ่ายได้ข้างหน้าน่ะรถอะไรเป็นอะไรน่ะ ไม่มายกนั่นน่ะ
ธรรมดา
ยกอะไรยกอะไร
รถยก รถมายกอะไร รถยกอะไร
เออเป็นอะไร
ไอเป็นอะไรนะจ๊ะ
เกิดเหตุการณ์อะไร เอา ขับรถระมัดระวังกันเด้อโอ
เป็นอะไร อุ้ยรถ้ อุ้ยนู่นเห็นไหมปุ้ยเอ้ยนู่นเห็นไหมนู่นนู่นนู่นอุ้ยรถสิบล้อรถพ่วง
เป็นไรบ้างไหมล่ะ
เป็นอะไรวะ อุ้ยรถพ่วง นี่แหละรถแบบนี้แหละ
เอา
นี่
เดินทางปลอดภัยกันนะครับระมัดระวัง
ใส่ตาม สงสัยตามกันมานั่นเลยนะเป็นไรนู่นน่ะ
เจออุบัติเหตุเนาะ
อาจจะหลับใน
ไม่รู้ว่าว่าเกิดจากอะไรนะครับก็ ขนาดฝั่งเราเนี่ยมันโล่งนะเนี่ยเราขับรถย้อนกลับ ไป ที่สุรินทร์เนาะแต่ว่านู่นขาเข้ากรุงเทพเห็นไหมรถติด กาลนาวเลยเห็นไหม ไม่แน่ใจนะครับว่าเกิดจากอะไร ระมัดระวังกันเด้อขับรถนะครับ ง่วงก็พัก ความปลอดภัยของตัวท่านและผู้ร่วมทาง